สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video ครับผม และในวันนี้นะครับซีรีส์ครั้งหนึ่งเราเคยล่าของเราก็กลับมาถึงอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่เราเจอตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ตอนแรกสุดของการเล่น Monster Hunter World เลยนะครับ นั่นก็คือ Zorah Magdaros นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็น last boss ของ Low Rank ก็ได้ครับผม แล้วก็เราก็ได้สู้กับเขาอีกหลาย ๆ ครั้งนะครับ ทั้งใน High Rank มีมอนส้มด้วยนะครับสำหรับ Zorah เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์นะครับที่ดำเนินเนื้อเรื่องมาเป็นถือว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักของ Monster Hunter World เลยก็ได้นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วตัว Zorah Magdaros เนี่ยเขาบุกเข้ามาที่ดิวเวอร์ใช่ไหมครับเพื่อที่จะมาตายประมาณนั้นไม่รู้อยู่มากี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเขาต้องมาตายที่ Rotten Vale ใช่ไหมโดยประมาณนั้นเหมือนกับถูกล่อมาซิโนจิว่าเป็นคนล่อมานะครับเพื่อที่จะเอาพลังงานอะไรประมาณนี้ ผมจำเนื้อเรื่องหลักๆ ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยใส่ใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับแต่นั่นแหละหน้าที่หลักของเราก็คือเราพยายามปกป้องไม่ให้มันเข้าไปตายข้างใน แล้วเราก็ไล่มันไปตายข้างนอกนะครับและหลังจากนั้นเมื่อเราไล่มันสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปตายกลายเป็น Guiding Land นะครับเป็นอีกเกาะเกาะหนึ่งเลยเพราะว่าตัวมันใหญ่มากใช่ไหมก็คือ Guiding Land อ่ะคือ Zorah Magdaros นะครับซึ่งชุดเซตของ Zorah Magdaros นะครับที่เราจะมาทำกันก็คือมันจะเป็นชุดเซตแบบ Master Rank นะครับผมเคยทำไปแล้วแหละชุดเซตของ Zorah Magdaros นะทั้งหมดเลย เพราะว่าตอนนั้นผมทำ build ของ Gunlance นะ build Gunlance เนี่ยมันจะต้องใส่ชุด Zorah Magdaros นะครับเพราะว่ามันจะได้ skill Artillery มาที่เลเวล5รู้สึกว่าจะทำเป็นแบบ beta เอาไว้นะครับครบแล้วทุกชิ้นเลยเดี๋ยวเราจะใส่กันไปเป็นแบบ beta แล้วกัน ซึ่งตัวของวัสดุที่ใช้ในการทำชุดของ Zorah Magdaros เนี่ยมันจะได้มาจาก ตัวนี้นะครับตัวเขาเรียกอะไรเอ่ยตัว Guiding Land นะครับก็คือเราไปขุดแร่ขุด เก็บกระดูกใน Guiding Land นะครับเพราะว่าตัวของ Zorah Magdaros เนี่ยเราไม่สามารถสู้ได้แล้วนะใน Master Rank เพราะว่าเขาตายไปตั้งแต่ High Rank แล้วพอเขาไปตายเป็น Guiding Land ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บน Guiding Land ที่ drop มาเป็นกระดูกเป็นแร่อะไรต่างๆ เราสามารถนำมา craft เป็นชุดของ Zorah ได้นั่นเองนะครับในระดับ Master Rank แต่ปัญหาของผมคือ ผมไม่มีอาวุธของ Zorah Magdaros เลยครับผมนั่นแหละนั่นคือปัญหาใหญ่มากๆเลยแล้วผมไม่สามารถสร้างได้นะเพราะว่ามันต้องเล่นตั้งแต่ low rank เลยซึ่งแล้ว quest low rank อ่ะมันไม่วนกลับมามันไม่มีอ่ะซึ่งการจะไปตีครั้งนี้ในวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปตีแบบตัวส้มนะครับหรือว่าเป็น quest event ของ Zorah Magdaros นั่นเองผมไม่เคยตีเหมือนกันไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ซึ่งถ้างั้นผมจะขอใช้เป็นตัว Gunlance แล้วกันนะครับเป็น Gunlance ของBlackwell Valhalla น่าจะเป็น Gunlance สาย long shelling ที่ดีที่สุดในช่วงต้นเกมนะ แล้วก็น่าจะดีไปจนถึงปลายเกมเลยแหละ เพราะว่าไม่ได้มีตัวไหนที่ดีกว่านะครับ ก็มีซาฟี่ที่ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้แบบต่างกันมากนะครับในเรื่องของ damage ถ้าเราสามารถเปลี่ยน layer ปืนเป็นปืน Zorah ได้น่าจะดีมากเลยนะ เราเปลี่ยนได้นะ แต่เราไม่มีของครับผมเฮ้ยใช้ Great Spirit Vein Gem เหรอ เดี๋ยวผมไปถอดมาจากอย่างอื่นก็ได้ครับผม โอเค ผมไปหามาแล้วนะ ผมไปถอดมาจากชิ้นอื่น ผมน่าจะทำได้แล้ว น่าจะทำตัว layer ให้เป็นแบบ layer ของปืน Zorah Magdaros ได้แล้วครับผมติดติดติดนี่อยู่นี่นี่เองนะครับฮ่าฮ่า point หมดเลยนะครับ ใช้ point 2,000 เยอะมาก ดูชุดกันสักหน่อยนะครับดูชุดกันสักหน่อยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เท่เหมือนกันนะครับชุด Zorah Magdaros เนี่ย อาวุธเขาก็สวยนะแต่ว่ามีไม่ได้ครบทุกอาวุธนะครับชุดก็เท่เหมือนกันเป็นเหมือนหุ่นยนต์เป็นกันดั้มไปเลยซึ่งหลักๆแล้วชุดของ Zorah Magdaros เนี่ยมันจะให้พลังเกี่ยวกับการระเบิดมานะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้พวกนี้แหละ Artillery นะครับโอเคเรามาใส่ skill กันการ์ดนี่ผมใส่เป็น charm ไว้แล้วนะครับเต็มที่เลเวล5เลยเราจะต้องใส่ Artillery เต็มก่อนนะครับที่เลเวล5เพื่อจะได้ยิงแรงๆและหลังจากนั้นเราจะใส่ Charger และหนึ่ง skill ที่ผมคิดว่าจำเป็นนะครับก็คือตัวของ Heavy Artillery ก็นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมใส่ไว้ในผ้าคลุมแล้วนะแต่คิดว่าน่าจะต้องใส่ตลอดเลยตัว Heavy อ่ะเพราะดูเหมือนว่าเราจะต้องยิงแบบ ยิงปืนใหญ่อย่างบ่อยเลยนะในการไล่ซอร่าเนี่ยงั้นผมจะใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ Heavy Artillery ส่วน skill ที่เหลือเนี่ยคือไม่รู้จะใส่อะไรเลยก็น่าจะต้องใส่เป็นเลือดไปเนาะไม่รู้ว่ามันตบแรงยังไงนะไอตัวส้มเนี่ยผมไม่เคยตีซอร่าส้มเหมือนกันนะเพราะว่าตอนภาค World ผมเลิกเล่นไปก่อนนะครับก่อนที่แบบมอนส้มจะออกมาได้กลับมาตีเนกิส้มอยู่นิดนึงแต่ตัวอื่นก็ไม่ได้ไล่ตีเหมือนกันเพราะว่ากลับมาเล่นก็ตอนเริ่มต้นภาค Iceborne แล้วนี่เรามี earplug นะครับเราใส่ earplug ให้ครบไหมเราสามารถใส่ได้นะครับ earplug เนี่ยใส่ไปเราใส่ earplug แล้วกันแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยกันอะไรนะไปแล้วก็ skill สุดท้ายผมจะขอใส่เป็น Gush Core Bruce ไม่เราจะใส่ Safe Landing <laughs> โอเคประมาณนี้ไปกัน ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะตัวส้มไม่รู้จะยากขนาดไหน quest น่าจะเป็น quest low rank high rank นะครับ ต้องเป็นอีเวนต์สิตัวส้ม อยู่ในเอ่ยอยู่นี่นี่เองนะครับ Sora Undying All Pink something <laughs> ไม่เจอหน้านะนานมาก เป็นบอลที่ผมตีน้อยมากนะเพราะว่ามันไม่ต้องตีอ่ะมันอยู่แค่ในเนื้อเรื่อง เราต้องทำอะไรเนี่ยไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
Proceed with caution. Destroy the magma cores to weaken Zorah Magdaros.
ซอร่า แมกดารอส
Comes down to how much.
Attack the Weekend อ๋อเราต้องไปบนตัวมัน นี่ไง
Magma.
ติดก่อนเลยติดจุกก่อนเลย <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืม <laughs> เล่นยังไงวะ <laughs> อุ้ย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  อุ้ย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  <laughs> ยังไงเนี่ยยังไง คือลืม combo กดไม่ถูกเอา stun เฉยเลย <laughs> ถูกโซล่าระเบิดใส่ <laughs> ยิงไปเรื่อยๆนะครับยิงไปเรื่อยๆ
Magma core destroyed!
โอเคพังไปแล้ว1อัน
Good work for the next Magma Core.
เฮ้ย แล้วเราจะ
Something's happening to its shell.
หา Slinger ได้ จากไหนล่ะเนี่ยทีนี้
The flow of magma is changing.
เราไม่มี Slinger แล้วอะ
All right.
เจอแล้วนะครับอีก1อัน เราเกาะได้เปล่าวะไอเสานี่เนี่ย ทำจุดอ่อนสิไม่ได้ด้วยเว้ย <laughs> เราอุตส่าห์ใส่ skill มานะครับนี่ไง ยิงไม่ได้นะครับเขาเรียกอะไรเอ่ยยิงไอ้นี่ไม่ได้ เราน่าจะเอาอาวุธอื่นมานะเนี่ยเราลืมไปเลยว่าเราไม่มี Slinger ยิงไปแล้วกัน Wyvern Fly มาก่อน Wyvern Fly
Zora, discharge its energy!
ตุดุงตุดุง ยิงไปลูกยิงไปโอ้ยน้องทำอะไรอ่ะ น้องขยับเหรออุ้ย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  ระเบิดระเบิด
Watch yourself!
Hold your position! Are the binders ready?
<laughs> กันก่อนกันก่อนเออ <laughs> เล่นแบบงงๆนะครับยังไง อ้าวทำไมเรายังยิงอยู่ได้อะ
Of course it is. Hunters, prepare to intercept!
<laughs>
Nergigante, up there on the shell!
เนกิกันเต้
Go!
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกับเนกิกันเต้นะครับ เราต้องไปไล่เนกิกันเต้ใช่ไหมหน้าที่เราเนี่ย ผมจำได้เลยว่าช่วงแรกๆอ่ะตอนที่สู้กับอะไรนะรูเนอร์เนกิกันเต้ตอนภาคไอซ์บอลอ่ะผมก็ใช้อาวุธชิ้นนี้แหละ ผ่านมานะครับเพราะว่ายังจับทางมันไม่ได้ไงช่วงแรกอ่ะเอาอันนี้ไปนะคือแบบยืนกันยืนกันเป็นอีกหนึ่ง quest ที่งงมากนะไม่รู้จะต้องทำอะไรก่อนคือตอนแรกผมเล่นครั้งแรกอ่ะผม fail นะผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรไง <laughs> อู้อู้อู้ หนูเนกิอยู่ด้านซ้ายไปลูก นี่ไงเดี๋ยวเราจะได้ Slinger จากเนกิมาแล้วนะ เป็นไงล่ะลูก โดนไปดิ โอ้โหยโอ้โหย มันก็โดนไอ้นี่นะ มันก็โดน โดน Zorah Magdaros จัดการเหมือนกัน ตุ้งดุงดุง
No, you've got this!
หัวแตกยังลูกหัวแตกยัง
We've driven off Nergigante!
ฮ่า ไปแล้วไปแล้ว
Outstanding!
เอาหินย้อยหล่นลงมาสิ
Zorah Magdaros is getting back on all fours.
ตึง
It's continuing its advance.
ไม่เห็นมี damage เลยอ่ะ โอ้ยโดน500เดี๋ยวเราต้องกลับไปตีไอ้แมกโนคอของมันอะไอ้จุดอ่อนมันอะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับจำได้อยู่นี่ไงมาชาร์จยิงกันต่อ ระเบิดอีกแล้ว มันน่าจะระเบิดเป็นแฉกในนี้เนี่ย เราน่าจะยืนตรงกลางได้ไม่เป็นไร ชาร์จลูกชาร์จ อือหือ อือหือ บางครั้งก็ง่ายเกิน บางครั้งก็ยากเกิน ระเบิดมันเนี่ย อ่ะมันขยับตัวอีกแล้วเหรอ
Attention field team! We're entering the if Zorah Magdaros breaches the barrier, all is lost!
เอามันยืนอีกแล้วมันยืนอีกแล้วเดี๋ยวผมล่นเดี๋ยวผม ล่น อู้ ฮ่าฮ่า
Okay.
นี่ไงผมคิดถูกจริงๆด้วยว่าจะต้องใส่ Heavy Artillery มานะครับ หุยแล้วแมวเราอะแมวเราไม่มาช่วยใส่กระสุนเหรอ น่าจะโดนแล้วเอาไปก่อนลูก เต็มหน้าเต็มหน้านี่มีคนใส่ไว้แล้ว พุชนิดนึง อ่ะ ตูมตามตูมตาม อันนี้แมวเราทำอันนี้อยู่ ไบเดอร์เรายิงไบเดอร์ก่อนนะ จะไปไหน ไปใส่กระสุนสิน้องแมวนั่นแหละ <laughs> หน้าแตก น้องหน้าแตก โดนไปดิโดนไปดิ อีกหนึ่งลูก ยิงครับ ตูมตามตูมตาม
Zorah Magdaros isn't.
<laughs> มันพ่นไฟเหรอเนี่ย ยิงหน้ามัน นี่มี คนช่วยใส่เราอยู่พอดีเลย
Please tell me there's some way to stop that attack!
All right.
Time for the Dragon Nator Dragon Nator อยู่ไหน อุ้ย Barrier Defense ผมต้องไปใช้ Dragon Nator อ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ที่เรือข้างล่างไม่ใช่เหรอ จำได้แล้วนี่ไง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
Hey, partner!
6,000โดนเข้าไปน้องเต็มๆถอยไปก่อนถอยไปก่อน หุย คือเขาเปลี่ยนเพลงตั้งแต่ภาคนี้เลยเหรอ ตอนใช้ Dragon Nature เนี่ย ผมไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> นึกว่าตีฟันทลิสนะครับ กด Dragon Nature แล้วเพลงเปลี่ยน
Zorah Magdaros!
แต่เป็นคนละเวอร์ชั่น กัน
Zorah Magdaros is charging up energy. Oh no!
หุยมันยิง barrier เราจะพังเลยอะ เราต้องไม่ให้มันชาร์จใส่เราเหรอ เรากลับขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ย น่าจะอันนี้แน่เลย ใช่ไหม เออ อย่าทำลาย barrier เรา นู่แมวอยู่นู่นแมวอยู่นู่น ยิงลูกยิงยิงจ้า เอาไปช่วยกันใส่เร็ว ผมคิดว่าถ้ามันจะพ่นไฟใส่ barrier เราอะเราจะต้องไปอะไรทำอะไรยิงใส่ปากมันอะ อย่างนั้นแน่เลย นั่นไง charging อีกแล้ว charging อีกแล้ว ดึงไปเลยลูกดึงไป เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างฝั่งนู้นน่าจะใส่ไอ้นี่เสร็จแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฝั่งนู้นน่าจะใส่ระเบิดเสร็จแล้ว คือมันใส่ไว้แล้วก็ให้เรายิงอ่ะมันไม่ใส่มันไม่ยิงมันเองอ่ะ <laughs> ยิงลูกยิง ชน barrier เรา นี่ไงชนะแล้ว จะดึง น้องหนีไปแล้วนะครับ หนีไปตายกลายเป็น Guiding Land bye bye มีหลายๆคนบอกว่า Zorah Magdaros มันคือไอ้นี่นะครับ ไอ้ที่แบบเป็นเกาะอยู่กลางน้ำใน map Hall for Rich ไม่ Hall for Rich สิ Frost Island ในภาค Rise ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่มันก็ดูคล้ายๆเหมือนกันนะครับสำหรับ Zorah Magdaros โอเคก็จบกันไปอีกหนึ่งตัวนะครับกับซีรีส์ล่ามอนสเตอร์ครั้งหนึ่งเราเคยล่า Zorah Magdaros ผมไม่ค่อยได้ล่าหรอกตัวนี้เอาจริงๆ <laughs> กลับมาเล่นใหม่ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ